เอาแต่กรรมไปแล้วเรื่อยๆจะนำทรง นบหาคุณพ่อนบหาคุณแม่คุณเปิดคุณพระธรรมพระสงฆ์ นบหากับบ่มีผมว่ากลุ่มมาเลี้ยงดอก นี่แต่หมอ อันทนทางชีวิตคิดดูเถิด แม่เราเกิดเราต้องแก่แย่ใช่ไหมหนีไม่พ้นเจ็บไข้กายและใจ จะตายไปอย่างไรให้ทุกข์คาย เป็นโรคกายใช่หมอยารักษาโรคสุขสโลกโชคเหตุผลดลโรคหาย เป็นโรคใจภัยรุ่มเร่าเฝ้าฟังตาย โรคมลายเมียรู้ไส้โอสถธรรม โอสถธรรมก็จะหายอย่าโกรธอย่าโลภอย่าหลง อยู่ในศีลห้า ศีลแม่ชีศีลแปด ไปบวชที่เน้นกับศีลสิบไปศีลพระกับศีลเท่าร้อยยี่สิบเจ็ด
เอาปิดปิดไว้ไฟฉายตาปิดไว้โอ้
อยู่นี่บัด เป็นพญานาคเหมือนเป็นเจ้าพระอินทร์คือเป็นพระอินทร์กระต่าย
ปิดปิดไว้
สวรรค์กระต่ายนี่ผัวมีเมียคือเก่า หน้าโลกมิจะถูกอย่างเดียวเป็น สัมภเวสีเป็นสัตว์เดรัจฉาน เขาสนเข้าจูง เขาจะขาเขาขาเขาจะขายเขาก็ขายว่ามีอำนาจ หลง กินกล้าเขาเขาขาเขาแท่งเขา สอนมาฟังมึนไปกินคือเขาเขาจะมาขากินซ้ำ เดรัจฉานสัตว์ ขี่ชนะเป๊ะเป๊ะเป๊ะกินซ้ำขี่เจ้าของ เดรัจฉาน สวรรค์นั่นยื่นผู้งามร่ำรวย หลงกันด้วยนี่ ผู้ชายก็คือกันเบิดแม่ยิ่งคือกันเบิด หลงพอหลงแม่กัน แนวนงแนวโฮมแนวเอร่างท่องคำแนวเอบ่ได้สร้างมิแต่ต้นกระพึก